สุดยอด โอ้สวยงาม เอฟ ซี สุดยอดจริงครับ คือผมจะหาจุดนะหาจุดเดินไปฝั่งนู้น เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะลองเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ โอ้อาจจะลื่น เดี๋ยวเรารอสักครู่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้ผมก็ จะเดินข้ามไปครับ โอ้หินลื่นนะ เอฟ ซี นะหินลื่น แต่ก็ต้องทำครับเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับนะ นี่ฮะ สุดยอดมากครับ โอ้โหน้ำสุดยอดเย็นมากน้ำใสเย็น โอ้ สุดยอดครับนี่คือน้ำตกนางรองครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวสามร้อยหกสิบองศาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูครับ ต้องบอกว่าความสุขนะครับคุณต้องเดินทางมาหามันนะครับคุณถึงจะเจอนะครับผม ใจถึง ก็ไปถึงแค่นั้นเองครับ เอฟ ซี นี่คือความพิเศษของธรรมชาติครับ แต่ถ้าคุณอยากจะมาเห็นอยากจะมาสัมผัส คุณต้องเดินทางครับต้องเดินทาง นะฮะ คุณต้องใจถึงแล้วก็มาให้มันถึงครับ แล้วคุณจะได้เห็น ธรรมชาติ ที่สวยงามอย่างนี้ครับ เดินทางมาไกล เอฟ ซี แต่ว่าหายเหนื่อยครับนี่คือจุดที่สองนะครับที่สามารถให้ ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับลงเล่นน้ำได้นะครับ เอฟ ซี สำหรับ น้ำตกนางรองแห่งนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่มีค่าเข้า ชมนะครับไม่เสียนะครับไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ นี่ฮะโอ้โห ไม่รู้จะ ใช้คำไหนพูด เอฟ ซี นี่ฮะ สรรหาคำพูดไม่มีแล้วครับ นี่คือจุดที่สองนะ เอฟ ซี นะ คือจุดแรกนะสวยงามมากแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ อ่า เลยข้อกำหนดหรือว่า ละเลยในส่วนความปลอดภัยนะ เอฟ ซี นี่ฮะ สุดยอด เออหายเหนื่อยครับ เยี่ยมมาก เดี๋ยวผมตั้งกล้องเดี๋ยววิทน้ำล้างหน้าซะหน่อย เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้างหน้าล้างตาล้างมือหน่อย เอฟ ซี น้ำเย็นมากครับสุดยอด นี่ นี่คือความสุขอย่างแท้จริง เอฟ ซี นี่คือความสุขของการเดินทางครับ แล้วก็ การที่แสวงหาซึ่งคอนเทนต์ในการทำ YouTube นะครับ หาอ่า เขาเรียกอะไร เอฟ ซี ก็ได้ แล้วก็ส่วนตัวผมเองก็ได้ นี่คือได้ในความสุขใจสบายกาย สบายตาในส่วนที่มาอ่าเกี่ยวกับธรรมชาติในส่วนนี้นะครับ นี่คือน้ำตกนางรองนะครับ จังหวัดนครนายก ต้องบอกว่านครนายกสวยมากนะครับ คอนเทนต์นี้ได้เลยนครนายกสวยมาก ก็จะเป็นคลิป เที่ยวหนึ่งวันของช่องคนอีสานไกลถิ่นสำหรับจังหวัดนครนายกแห่งนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ครับ ผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ ไปให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูกันเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องมีคำบรรยายนะครับ จะให้ดูภาพไปเลย นะครับ ก็ติดตามต่อ เอฟ ซี สุดยอด นี่ครับ เอฟ ซี ดูนะครับ ที่ผมเดินข้ามนะครับ ก้อนหินนี่ครับ เดินข้ามไปนะครับ เอฟ ซี เนี่ย เดินเดินผ่าน้ำไปนี่นะครับ แล้วก็ขึ้นไปในส่วนป่านี้นะครับ แล้วก็เดินกลับออกไปนู่นนะครับ เอฟ ซี นู่นนะกลับขึ้นไปด้านบนนู่นนะครับมันก็จะเป็นทางเดินเล็กๆนะครับ คือคนที่เขาเดินเข้าเดินออกมันจะเป็นทางเล็กๆเดี๋ยวเจอกันจุดที่สามครับ เอฟ ซี ครับด้านล่างครับ